สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแม่สูตรคูณกันนะคะ แต่คราวนี้นะคะเราจะสามารถกรอกแม่เองได้นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะคะ Dev-C++ ค่ะ คีย์ลัด Ctrl N เลยนะคะ พิมพ์เลยค่ะ sharp include นะคะ Enter ลงมานะคะ void main ค่ะ แล้วก็ Enter ลงมานะคะ เป็นปีกกาเปิดค่ะ อันนี้ก็จะเลือก Data Type เป็น int นะคะ เพราะว่าเป็นจำนวนเต็มค่ะ ก็มีตัวแปรที่ชื่อ counter นะคะ แล้วก็เป็น num นะคะ number ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon นะคะ enter ลงมาค่ะ เราจะใช้เป็นฟังก์ชัน printf นะคะ แล้วก็เป็น please insert number นะคะ เราจะให้เขาแสดงนะคะ อย่าลืมโคลอนนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเซมิโคลอนค่ะ อันนี้จะใช้เป็นฟังก์ชัน scanf นะคะในการรับค่าตัวแปรค่ะ เป็น%d นะคะ เพราะว่า data type เราเป็น int นะคะ เป็นของตัวแปรที่ชื่อ number นะคะ เซมิโคลอนค่ะ อันนี้เราจะใช้ for นะคะ Counter น้อยกว่า ก็คือคูณเลข1ถึงเลข12นะคะ Counter บวกบวกก็คือเพิ่มค่าทีละ1ค่านะคะ ใส่ปีกกาเลยค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นฟังก์ชัน printf นะคะ ฟันหนูค่ะ %d นะคะ คูณนะคะ %d คูณ %d ค่ะ ก็มีค่าเท่ากับ %d นะคะ ก็บอกให้รู้นะคะว่า %d เป็นของอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นของ number นะคะ แล้วก็เป็นของ counter นะคะ แล้วก็จะเป็นของ number คูณกับ counter นะคะ ซึ่งเป็นค่า %d ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon นะคะ enter ลงมาค่ะ ปีกกาปิดค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น printf นะคะ จะให้แสดงเป็น goodbye นะคะ อย่าลืมเซมิโคลอนปิดท้ายค่ะ Guess ค่ะ แล้วเราก็ใส่ return 0 นะคะ ลองเซฟดูนะคะ เปลี่ยนนามสกุลเป็น .c ด้วยค่ะ ลองมา compile and run นะคะ อันนี้ไม่มีปีกกานะคะ ลองมา compile and run ใหม่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะสามารถกรอกแม่สูตรคูณเองได้นะคะ ลองกรอกแม่6ค่ะ มันก็จะขึ้นแม่6ให้เรานะคะ เราสามารถกรอกได้ไป จนถึง แล้วแต่เราเลยค่ะว่ากรอกถึงไหนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ